กันโดนเนาะแม่เนาะ
จ้า
โดนแห้งอีหลีเด้
แม่นค่ะ
สี่เดือนได้บ่
ได้สี่เดือนได้จ้ะ
ครับผม
เดือนที่สี่นี่แหละ
ก็คือจริงๆแล้วมันบ่ได้ลงเด้พี่น้อง
แบบว่าเวียดนามเขาจะมาซื้อเขาเจะก็ซื้อไปแบบว่า
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องเวียดนามนะแม่มันเป็นควายเนื้อแม่
เออ จ้า แม่นเพิ่นเอาแต่กล้วยเนื้อไปบัดนี้
ผมคนคนหักควายแม่
เออ ค่ะเขาเจ้าเอากล้วยเนื้อ
ควายเลี้ยงเด้อพี่น้อง
มาเถอะค่ะนี่คือเก่า
อยู่ไสพิกัด
บ้านม่วงหมู่สิบห้าตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดศูนย์เก้าเก้า
นั่นล่ะพี่น้องเบอร์
ตั้งอยู่หมู่สิบห้าค่ะ
เบอร์แม่เฒ่าผมเด้อพี่น้องเด้อ เรียกร้องมาหลายแห้งว่าแม่ผมไปสาย
<laughs> เออ
แม่แม่ ผมเปลี่ยนคำว่าแม่ผมเป็นแม่เฒ่าผมเลยบ่
เอาได้ค่ะ <laughs> แต่ว่าต้องได้ซอยขาเพิ่มเด้
<laughs> โอ้ยผมบ่เคยนั่นครับแม่
เออ จ้าอะไร
มื้อนั้นอยู่ตลาดผมก็ถามเลยค่าเทอมมีหรือยังค่าหอมีหรือยังเนี่ยมาเอากับพี่เดี๋ยวผมว่าเนี่ย
เออ เออ ต้องหาช่วยอืมไข่ซอยไข่
โอ้ยมันสุดอยู่หันแล้วเนาะ
จ้า
พี่น้องเฮาผมสิเปลี่ยนจากแม่ผมเป็นแม่เฒ่าผมเลยเด้แม่ดวงตาเนี่ย
อ่ะ <laughs> อีหลีบ่
เอาแม่
เออ
ผมสิไปเอามันหยังไก่กระดอกกระเดี้ยแท้
แม่นทั้งเป็นพี่น้องกันพร้อม
แม่นครับเอามันใกล้ๆเนี่ยเรือลมในหนองเนี่ย
อ่ะ จ้าทั้งพี่น้องกันพร้อม
ไปเอาไก่แล้วมันเจ็บช้ำปวดใจแม่แม่
จ้า จ้า
แม่นว่าล่ะ
แม่น
เออมันบ่เห็นแม่เขาบ่จริงใจแม่
เออ
เอาคนใกล้ๆกันนี่มันจังหูจังเห็น
เออ
เออ
<laughs>
ข้าร่มดีเนาะ
อี
โอ้เนาะ
แม่นอีหลีนะแม่
ครับผม
ยังไม่ได้ไปทางไกล
ครับผม
อ่ะ
แม่ฮู้บ่ว่าผมก็จบราชมงคลคือกัน
ปีอืม
นั่นเห็นบ่
ปีสามแล้วแล้วอีกสองปี
อ๋อ
สู้สู้ สู้สู้อ่า อ่า
มื้อนี้ผมมาจาดแม่ดวงตาแม่เฒ่าผมเด้อพี่น้อง
จ้ะ อ่า
เว้ามันบ่อายนี่แหละ
เออ
เออ แม่หยังแม่มีหยังมาจาดมาหยังบ่นี่แฟนเพจถามหลายเด้อ
อัน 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 อันมีแม่ทองมาสาม
ใส่ท้อง
นี่
ท้องผู้ใด
ท้อง ท้องสิงสมุทรเจ้าสิงสมุทรจ้า
สินสมุทรลูกใบหยก
ลูกใบหยกจ้า
สินสมุทรของเสียเบิ่มบ้านคุณนั่งทุย
สามตัวบ่ได้ทองสิงสมุทรมัดจ้า
แล้วก็ท้องลูกใบหยก
แม่น
อ่าบ่แม่นสินสมุทรนี่เป็นลูกใบหยก
ท้องสิงสมุทร สิงสมุทรเป็นลูกใบหยก
สินสมุทรนี่เป็นพ่อพันธุ์อยู่บ้านขุนนั่งทุย
จ้า
ห่างจากบ้านผมไปประมาณกิโลเดียวครับพี่น้อง
จ้า จ้าเอาตัวได้ก่อน
เป็นลูกใบหยก
เออเอาช่วงช่วงเลยเนาะ
สินสมุทรตอนนี้
จ้า
สวนส่วนสูงอยู่ร้อยหกสิบห้าเส้น
แมนค่ะ
นี่บ่
ค่ะอืม
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกครับพี่น้องเฮาใส่สินสมุทรไว้
จ้า จ้า จ้า
อันนี้ลูกเพิ่นติ
จ้าอันนี้ลูกเพื่อน
ลูกติดเพิ่นเนาะ
อันนี้ลูกเก้าอันลูกเก้าเจริญจ้า
ลูกเก่าเจะเลื่อนอีหลีหรือเก่าเขาว่า
จ้า เก้าอีหลีจ้า
เก่าอีหลี
จ้า
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดจ้ะปีแล้วเด้
อ๋อแม่นหยังแม่นหยังแม่นหยังแม่นนั่น
จะเฝ้านอน
โอ
เอ้าเอาพ่อแม่คนละตัว
้ คนละตัวแล้วเด้เนี่ย <laughs> ตัวสวัสดีเด้เนี่ย
เอาอันนี้สวัสดีเด้อใช่ลูกใช่ลูกเขาล่ะ จ้าตัวสวัสดีเด้อเอาสวัสดีคุณพ่อก่อน
โอ้ยเอาสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีใสใสลูกเพิ่นล่ะ
สวัสดีคุณพ่อก่อน เอาสวัสดีคุณพ่อก่อนจ้าจ้าจ้า อันนี้กล้วยบ้าน
ครับผม
ลูกเพิ่นต้องอยู่ข้างใน
เออลูกเก้าเจริญอ๋อนี่เนาะลูกเก้าเจริญเนาะ
นี่ลูกเก้าตรงนี้ ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นลูกแม่นี่เลยเนาะ
จ้า นี่ลูกเก้าตัวนี้
จักปีแล้วแม่ปีนึง
จ้า ปีนึงจ้า
เราบัดนี้ใส่สินสมุทรไว้จักเดือนแล้ว
ปีเศษ ใช้สินสมุทรอันวันที่สี่หาเดือนจ้ะ
ห้าเดือน
ค่ะตัวท้องเรียบร้อย
แสดงว่าตัวนี้แสดงว่าตัวนี้ได้อยู่ประมาณแปดเดือน
ปี เกือบปีเลยเด้
เกือบปี
จ้า
อ๋อเกือบปี
จ้า
แล้วก็ใส่สินสมุทรไว้แล้วห้าเดือน
จ้า จ้า
สินสมุทรนี่เป็นลูกใบยกครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ของเสียเบิ่มบ้านคุณนั่งถ้วยเด้อผสมโต
ค่ะ ตัวท้องตัวท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยเข่าแล้ว
ตัวท้องเรียบร้อยค่ะ มีมีคลิปตัวท้องพร้อมค่ะเขาแล้ว
สองบวกหนึ่งนี่เท่าใดแม่นี่
ค่ะ คุยรถมาเพียงเพียงแม่อันว่าสิบสองหมดเลยจ้ะ
แสนสอง
จ้า
มันบ่แพงดอก
จ้าว่าสิบสองแต่กี่สิบสองหาพันเดี๋ยวนี้สิบสอง
มันบ่แพงดอกแสนสองลูกแม่มันบ่นั่นน่ะ
จ้า แม่อ้างไงค่ะลูกแม่
ลูกแม่เก้าเจริญมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดค่ะ
แล้วก็ใส่สินสมุทรสายใบยกไว้
ใช้สิสมุดสายใบยกจ้ะนี่นี่ใบมีหลอดลูกเพิ่นจ้าออกมาลูกเอาหนามาพอเบิ่งกัน
แสนสอง ป้าพี่น้องเฮาสินสมุทรนี่เป็นลูกใบยกเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะนี่นี่ค่ะ
ส่วนสูงของสินสมุทรอยู่ที่ร้อยหกสิบไปถึงร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง
นี่ จ้ะอันนี้ลูกเก้ามีใบมีหลอดนี่
ผมไปถ่ายคลิปของสินสมุทรนี่ดูแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ ค่ะ
สินสมุทรบ้านคุณนั่งถ้วย
ใหญ่งาม แล้วก็ทับตัวจ้ะ
ผสมโตพร้อมเนาะแม่เนาะ
ค่ะผสมตัวค่ะแข็งแรงดี
โอเคแล้วเข่าแล้วห้าเดือน
โอเคแล้วเขาแล้วตัวท้องแล้วค่ะ
แสนสอง
แสนสอง
คุยกันได้
คุยกันได้ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะบ่ไก่ตรงพี่ท้องเรียบร้อยแล้วค่ะตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็เท่าแล้วที่แม่ โอ้แม่นี่เขากล่อมเขาแล้วเด้อพี่น้องใส่สินสมุทรคือกัน
เขาแล้วค่ะ แม่นใช้สิสมมติคือกันจ้ะ
จักเดือนแล้วครับ
สี่เดือนจ้ะ
สี่เดือนเขาแล้ว
ค่ะวันที่สี่วันที่สี่กับสี่เดือนเขาแล้วตัวท้องแล้วค่ะ
เขาแล้ว ตรวจท้องแล้ว
ค่ะมาลูกมา
มีลูกติดบ่
บ่ค่ะเป็นสาว
อ๋อเป็นสาว
จ้ะลูกแรกลูกเอา
ป่านนี้เพิ่นเป็นควายสายใดนี่
จ้ะนี่จ้ะ
เพิ่นเป็นควายสายใดแม่เขากล่อมมัดใจนี่
<laughs> คุ้ยบ้านๆพัฒนาเลยจ้ะ
สายพัฒนาบ้านๆเฮาเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ลูกแรกเนาะแม่เนาะ
จ้ะลูกแรกหนาหนังดี
เออ โอ้เขากรอบมัดใจ
หนาจ้ะ ค่ะ
หัวกลับมาไต่ลั่งเด้พี่น้อง
ค่ะตัวท้องเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> เออ
นี่ตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
เท่าไหร่ล่ะแม่
อันนี้อันนี้สี่สิบห้าค่ะ
สี่หมื่นห้า
ค่ะตัวท้องเรียบร้อยคุยกันได้จ้ะ
คุยกันได้ สินสมุทรเป็นลูกใบยกเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ใส่แถมหนึ่งโอ้น่ะ
มีแบบในท้องค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งสี่เดือนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ลูกสินสมุทรเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสินสมุทรค่ะ
สินสมุทรเป็นลูกใบหยก
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ลูกใบหยก
ส่วนสูงหนึ่งร้อยไปถึงร้อยหกสิบห้าเส้นครับพี่น้อง
ค่ะ
เพราะว่าผมไปถ่ายคลิปสินสมุทรนี่สองไฟแล้ว
อืม ค่ะ
เอาโอเค
ค่ะ
มันหยังอีกนั่นน่ะ
อันนี้เก้าเขาว่า
ก็เขาว่า
ค่ะเก้าเขาว่าสามสิบคะแนน
<laughs> สามหมื่น
จ้าเอาเก้าเขาว่าออกมาหามาออกมาหาพ่อเขา
โอ้ เก้าเขาว่าว่าสั่นพี่น้อง
ออกมาหาพ่อเขาดู
มามาอีหล่ามาลูกมา
มามาออกมาหาพ่อเขาดู
กำไรเก่ามาหน้าหลังคนเด้อพี่น้องเนี่ย
จ้านี่เก้าเขาวาน
เออเก้าเขาว่าอายุอยู่ประมาณเท่าไหร่แม่
จ้า อันนี้ก็สิปีเสียดๆนี่แหละจ้า
อ๋อปีเศษๆเนาะ
เขาสั่นๆจ้าจ้า
นี่เก้าเขาว่ามีด่างเงินด่างทอง
จ้า จ้า
ฝ้ายบ้านสายพัฒนาครับพี่น้อง
จ้า จ้า
สูงอยู่ประมาณไปหาร้อยสามสิบนี่แหละเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่ประมาณร้อยยี่สิบกว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ประมาณนี้ร้อยยี่สิบกว่าจ้าร้อยยี่สิบกว่าจ้า
เก้าเขาว่าเอาเท่าไหร่ครับ
เก้าเขาว่าจ้าอันนี้เอาสามสิบสองคะแนนค่ะ
สามหมื่นสอง
ค่ะ
คุยกันได้
คุยกันได้ค่ะ
เออเอาโอเคครับผม
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อมามาจัดแม่เฒ่าซื่อๆเด้อ
มาเจ๊มา จ้า จ้า <laughs> ขึ้นหัวอยู่เด้
มาจัดแม่เฒ่าซื่อเด้อพี่น้องเฮามื้อนี้
จ้า อันนี้ อันนี้ทอกันมาเจ๊สามสิบสองคะแนนที่กัน
อันนี้มันหยังเขาว่านี่
เก้าเขาว่า
เก้าเขาว่าอีกแล้ว
ค่ะ หางยาวสามสิบสองคะแนนคุยกันได้
<laughs> ป้าด ไม่เอาอีหยังสะหางให้เราเนี่ย
อันอันแชมพูจ้ะ
โอ้
อ่ะหางยาว
โอ้บ่พอกันดนเด้อพี่น้องเฮาแม่ดวงตาเล่านั่นเด้อ
เอา เอายางด้วยลูกยางด้วยจ้า จ้า
มาอีหล่ามาลูกมา
จ้าพอเฮาหาพอเฮา
ตาแป๋วนกเป็ดน้ำเด้อพี่น้องเด้อมีขวัญสองทางสองดอก
จ้า จ้าจ้า จ้า
เกี่ยวเป็นหางหงขมวดเป็นนกยุงลำแพน
จ้า
โอ้นี่มันก็เป็นความสุขของผมเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่เคยคิดว่าผมสิมาถ่ายคลิปงัวคลิปควายดอก
ค่ะ
แต่ว่าถ่ายไปแล้วมันก็โอเคอยู่
เลี้ยงแล้วก็ฮัก เลี้ยงแล้วก็ฮัก
นะครับผม
จ้าลูกอาเฮียน
สามสิบสองแล้วแม่เนาะ
สามสิบสองคะแนนจ้า
คุยกันได้เนาะ
จ้า
เออเอา
มานี่อีกตัวนี้ก็เจ๊
อันนี้มันหยังนั่นน่ะ
อ่ะเก้าเขาว่าคือกัน
เก้าเขาว่าสูงสูงนี่นะ
จ้า สูงสูงเก้าเขาว่า
นี่อีนางนี่แหละได้ก้อนมูนี่
จ้า จ้าสวย
เนี่ย
เก้าเขาว่า
ป้าดพี่น้องเขา
จ้า
ก้นเขาควายใหญ่วงเขา
จ้า อายุหน่อยก็เขาว่าปี
อุ้ย
จ้า
เขางามเด้อพี่น้องเขาเขายังพันได้จับเหลี่ยมเด้อ
จ้า ขวัญขวัญครูจ้า
มาอีหล่ามาลูกมา
จ้า
นี่ขวัญซ่องทางเอกมงคลดอกหนึ่งครับ
จ้า
กำไรเก่ามาหน้าหลังเลยครับพี่น้องเฮา
จ้าย่างไงพอเอาเบิ่งเนี่ย
ขาเง่าสูงครับ
จ้าส่งส่งส่งคะแนนสูงกว่าเขา
ขวัญหาบเงินหาบทองตาแป๋วนกเป็นน้ำแม่จับจับเชือดข้อดีๆครับ
จ้า จ้า ส่งคะแนนสูงกว่าเขาจักหน่อย
เท่าไหร่ครับแม่
สี่สิบสองคะแนนคุยกันได้ค่ะคุยกันได้
สี่สิบสอง มันบ่สูงดอก
ค่ะ
มันคุยกันได้คือเก่าหั่นล่ะ
คุยกันได้ค่ะ
คุยกันได้เนาะ
ค่ะคุยกันได้ค่ะ
สี่สิบสองนี่เนาะ
สี่สิบสองคะแนนคุยกันได้ค่ะ
เก้าเขาว่า
เก้าเขาว่า
อีหยังเขาว่าก็สร้างครับพี่น้อง
<laughs> หัวนกนก
ควายตัวนี้สูง
ค่ะ
แม่ดวงตาสูงอยู่ประมาณ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ
ค่ะ
กันบ่ถึงกะ
<laughs>
บ่ถึงก็คือบ่ถึงนั่นล่ะ
ค่ะ
<laughs> เออ
ไอ้ลูกแต่เขาข้อเข้า
เอาสี่สิบสองเนาะแม่เนาะมันเก้าเขาว่าเนาะ
จ้าสี่สิบสองคุยกันได้ค่ะ จ้ามานี่ท่วงแล้วบัดนี้
โอ้พี่น้องเฮา นี่ขวัญไหนแม่ห้างเปิดสินสองดอกซ้ายขวาเลยเด้อพี่น้อง
เอาลูก จ้า จ้า จ้า
โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องเฮางามงามงามอันนี้เบอร์โทรเนาะแม่เนาะด้านหลังเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่ขยับออกจักหน่อยแน่เนี่ย
เอาลูกอ่ะ
นี่เบอร์โทรแม่ดวงตาเด้อพี่น้องเด้อดิ
ค่ะเอาเลยจ้า
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดศูนย์เก้าเก้า
ค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ดสามสองศูนย์สามสี่หกเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็เก้าเจริญเขาว่า
เขาว่า <laughs>
อยู่ประมาณร้อยสามสิบไปหาร้อยสามสิบห้าครับพี่น้อง
จ้า น้องเป็นเด็กหน่อยอยู่จ้ะ
ครับผมนี่ขวัญกันเขาบ้านได้จับเหลี่ยมนิดเดียวครับ
จ้ะ จ้ะหัวนกนกจ้ะ
เอาสี่สิบสองมาแม่เนาะ
จ้าที่สองคุยกันได้ค่ะ
สามสิบเจ็ดให้บ่ <laughs> เอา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 โอเคโอเคครับอันนี้ก็สินสมุทรคือกันเนาะแม่เนาะ
<laughs> คุยกันได้ค่ะ คุยได้คุยได้จ้า แม่นค่ะเขาเลี้ยว
จักเดือนครับ
อันนี้พร้อมกันวันที่สี่วันที่สี่นี่ก็สี่เดือนจ้ะ
สี่สี่เดือนเนาะ
ค่ะ
โอ้ใส่สินสมุทรคือกันเด้อพี่น้องแม่กำไรเก่าหน้าหลังเนี่ย
ค่ะเขาเขาเบิดตรวจท้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ
โอ้ยสี่เดือนเนาะมันใหญ่เถอะแม่
จ้ะ จ้ะสูงร้อยสามสิบ
คือมันใหญ่แต่ครับสี่เดือนแม่
ค่ะสี่เดือน
บ่มันใหญ่ไหนพี่น้องสินสมุทรลูกใบยกสูงร้อยหก้สิบกว่าแหม
โอ ย พอเขาสูง
ครับผม
นี่จ้ะ
ตอนนี้เสียเบิ่มแล้วใส่เท่าไหร่แม่
จ้ะ อันพันหนึ่งจ้ะ
พันเดียว
จ้ะเพิ่นว่าขัดมุมปีนี้เพิ่นที่ขึ้นสองพัน
บ่มีเงินเราใส่ให้ฟรี
อ่าแม่นจ้ะ
เราว่าถ้าควายอาจารย์กรฮักเนี่ยผมใส่ให้ฟรีครับ
แม่น ค่ะแม่น
แต่ว่ามีขอแม่ ตกลูกออกมาผมเอาหมดแล้วว่า
แม่นค่ะค่ะเพิ่นนำเบิ้งพร้อม
<laughs> โอ้เนาะ
นี่ค่ะ นี่
ถ้าอาจารย์ก่อนฮักเลี้ยงควายเราไปใส่สินสมุทรตกออกมาเป็นตัวผู้ตัวแม่เราเอาหมด
ซื้อหมดจ้า
ครับผม เฉพาะอาจารย์ก่อนฮักนี่เราใส่ให้ฟรี
อันนี้เพิ่นก็รับคือกัน จ้าอันนี้เพิ่นก็รับลูกเพิ่นคือกัน
อ๋อนะครับผม
ค่ะแต่ว่าคันมีผู้เอาไปแบ่งปันไป
ลูกแรกคือลูกสองแม่ในท้องลูกแรกเนาะ
ลูกแรกค่ะ ลูกแรก ค่ะ
สี่เดือน
ค่ะสี่เดือนวันที่สี่
เท่าไหร่ล่ะครับ
อันนี้สี่สิบเก้าค่ะ
เนี่ยเห็นว่า
สี่สิบเก้าคะแนน
สี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเฮา
จ้า ค่ะ
ใส่สินสมุทรสายใบยกเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า อ่าตัวท้องเรียบร้อยแล้ว
เนี่ย โอ้แม่ห้างเปิดสินไส้ขวาสองดอกเลยครับ
จ้า
เนี่ยเห็นว่าเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าอีนางนั่นจะสูงกว่าเด้อพี่น้อง
ค่ะ
นั่นอีนางเก่าเขาว่าจะสูงกว่าแม่นี่ร้อยสามสิบ
เออเออ อ่า
เพราะฉะนั้นอีนางนี่สูงไหนพี่น้องพิจารณาเอาครับ
ลูก ลูกแม่แม่เขานี่กรมปศุสัตว์
ครับผม
จ้าสายกรมปศุสัตว์
สี่สิบสองเนาะแม่เนาะ
ค่ะสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าคุยกันได้
จ้า คุยกันได้ค่ะ
สี่สิบเก้า
ค่ะคุยกันได้
สี่สิบเอ็ดให้บ่
<laughs>
<laughs> โอ้ยเว้าน้องหัวมวนเด้อพี่น้องเด้ออย่าซ่าผมเด้อ
คุยกันได้ค่ะคุยกันได้ จ้า คุยกันได้ค่ะ
เอาแม่นหยังนั่นน่ะไกลไปเลยน่ะ
หายแล้ว
พี่
จ้าปะปะ
ฮะ แม่นหยังอีกวันเนี่ย
อ่ะ
โอ้
โอ้ยบ่เกียกขี้
มางามเด้อพี่น้องเฮาอากลากอยู่เบิ่งเบิ่งได้ไหมล่ะ
โอ้ เกียกขี้เกียกขี้เออ
อันนี้แม่นหยังอีกเนี่ย
เก้าเขาว่า
เก้าเขาว่าอีกแล้ว
เออ
ป้าอันนี้ตาแป๋วนกเป็นน้ำสูงเง่าเข้าดี
อ่ะ จ้าอ้วน
กำไรเก้าไส้ขวาหน้าหลังครับพี่น้องเง่าอาจลาดที่กันครับ
ฮะ จ้า อ้วน จ้าอ้วนตุลุ
ครับผมแม่สาวเนาะแม่เนาะ
อ่ะ จ้าแม่สาวจ้า
อายุก็ยังพันได้ถึงอาการติดสัตว์ดอกเนาะ
ค่ะ ค่ะยังยังค่ะ
เท่าไหร่ครับแม่
สี่สิบห้าคะแนนค่ะ
สี่สิบห้า
คุยกันได้ค่ะ
สามสิบเก้าให้บ่
<laughs> คุยกันได้ค่ะ <laughs> คุยได้ที่เก้าจ้า
โอ้ยมางามแท้แม่เดี๋ยวขออนุญาตเด้อ
อ่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแผ่นกล้องให้เบิ้งครับพี่น้อง
เออ
ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อพุ่นล่ะโอ้สุดยอดเลยนะครับผมเบิ้งได้ไหมล่ะพุ่นล่ะ
เออ อ่ะมามาอ่ะโอ้
พุ่นล่ะ งามแห้งให้ครับพี่น้องเฮา
ลูกสาวอยากเข้ากล้องแล้วบัด
โอ้อีนางน้อยนี่ก็อยากเข้ากล้องอันนี้สามสิบเก้า
อ่ะ อ่ะ ไป
เก้าเก้าเขาวาให้กันเนาะแม่เนาะ
อันนี้สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าเก้าเขาวา
ค่ะสี่สิบห้าคะแนนเก้าเขาว่าค่ะ
เออพี่น้องโทรมาถามเอาเด้อผมมันเพราะว่ามันบ่ได้ตีเบอร์แหม
อ่ะ จ้าถามได้ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่น้องจำเอาเด้อครับ
ค่ะอันนี้มายามกัน
เอาเอาคันนั้นนี่ก็โทรมาถามแล้วก็มายามกันยุคอกเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะมายามอยากเห็นตัวจริงค่ะ
ครับผมครับผมเอายังตัวใดแม่
ค่ะ อ่ะ
เอามามาอีสูงสูงนี่มา
นี่ค่ะ อ่า
อีสูงสูงนี่มันหยังเขาว่าเนี่ย
อ่าเก้าเขาว่าคือกันละจ้า
เก้าเขาว่าอีกแล้ว
<laughs>
สูงกว่าหมูครับ
ลูกก็มู
ตัวนี้ร้อยสามสิบกว่า
ค่ะ
แปดร้อยสามสิบห้าครับ
อ่า
ร้อยสามสิบสอง
จ้าเบิ้งเบิ้งดูเบิ้ง
ม่านลูกแล้ว
บัวบัวประมาณจ้า
โอ้ว่าม่าน
จ้าเป็นสาวเป็นสาว
ครับผม เออ
อ่ารู้ปะ
โอ้เป็นสาวเนาะแม่เนาะ
จ้าเป็นสาวเบิ้งลูกหันหน้ามากันลูกหันหน้ามากัน
กำลังเคี่ยงดีครับพี่น้องนานี่นาฝนหญ้ากำลังมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า จ้า จ้าเอา สูงอาลาดอืม
เออ สูงครับพี่น้องเฮาตัวนี้
อ่ะ ค่ะ จ้า
สูง
สูงอาลาด
หางพัวเง่า
ได้ปะเจ๊
อันเก้าเขาว่าให้กันเนาะแม่เนาะ
สี่สิบห้าคือกันจ้า
แม่หยังละบัดนี่
เก้าเขาว่า
เอาเท่าไหร่
สี่สิบห้าคะแนนจ้า
สี่สิบห้าคุยกันได้
คุยกันได้คุยกันได้จ้า
สี่สิบห้าให้สี่สิบสองเอาบ่
ค่ะ คุยได้คุยได้จ้า
<laughs> โอ้ยเนาะ
เออคุยได้คุยได้จ้า
ผมก็เว้านัวหัวม่วนซื่อพี่อย่ามาซ่าผมเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเฮาบ่ได้ตีเบอร์เนาะแม่เนาะ
จ้าคุยกันได้คุยกันได้ จ้าบ่ได้ตีจ้า
เพราะนั้นมาเบิ่งเอา
ค่ะมาเบิ่งอยากให้มาเบิ่ง
มีแฟนเพจเฮามายามบ่เดี๋ยวนี้
มาเรื่อยๆอยู่จ้าค่ะ
อ๋อ
เพิ่นนางว่าเพราะท่านพร้อมบางคนก็ว่ามันคือส่งแพงแท้เพราะว่าตอนนั้นเฮาก็ซื้อมาแพง
ครับผมครับผม
ค่ะเพิ่นก็เลยอยากได้ว่ายี่สิบค่ะอยากได้สองหมื่น
โอ้ยยี่สิบจังได๋ฮะพี่เว้าเด้อพี่น้องเฮา
จ้า บัดนี้คันตัวละสองหมื่นผัดบ่ทันได้เอามาให้เพิ่นว่าสิสั่งมาให้เพิ่นอยู่
เออ ยี่สิบจังได๋หาเว้ามันเว้าตำ
จ้า เพิ่นเพิ่นอยากได้ตัวละยี่สิบซุ่มน้อยๆพะนะ
ตำป่าตำเมือง
จ้า
เออ
ก็เลยว่าคันยี่สิบได้สั่งให้ไหม
โอ้
จ้า
ยังมีอีกติครับ
จ้าได้สั่งให้ไหมคันยี่สิบซุ่มนี้มันผันมาแพงแล้วไหมจ้า
โอ้ โอ้เอาเอาเอาพี่น้องเฮา
จ้า อ่ะ
ผมเบ้าก่อนฮักผมก็บ่ได้คิดว่าผมสิมาสายนี้หรอกพี่น้อง
จ้า <laughs> อ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันเป็นไปมันเหนือการควบคุมเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ แม่ลูก ได้ก็ฝากแม่ลูกในเด้อค่ะเด้อ
ไม่ว่าจะเกิดมาตั้งอยู่หรือว่าดำเนินไป
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ายุติไป
ค่ะ
มันเหนือการควบคุมเฮาครับ
ค่ะ
เราก็ทำให้มันดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็มีใบมีหลอด
จังผมมาพอลูกสาวแม่ดวงตานี่
อ่า <laughs>
มันก็มาของมันเองเด้
เออ
มันสิดำเนินไปบ่
ป้าดอยู่นำกัน
มันก็อยู่ที่
แต่ว่าหลายแต่ว่าสองปีกว่าแล้วบ่ทันเห็นลูกสาวแม่จักเที่ย
อ๋อ เอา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 
จ้า
มักแล้ว
เออ <laughs> มากแล้วก็สิได้เลี้ยง
ครับผมครับผม
ได้ส่งส่งเรียนซอย
เอาเอาเอาว่าเป็นหยังครับแม่
แม่เนาะจ้า
โดนแห้งอีหลีเด้
แม่นค่ะ
สี่เดือนได้บ่
ได้สี่เดือนได้จ้ะ
ครับผม
เดือนที่สี่นี่แหละ
ก็คือจริงๆแล้วมันบ่ได้ลงเด้พี่น้อง
แบบว่าเวียดนามเขาจะมาซื้อเขาเจ้าก็ซื้อไปแบบว่า
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องเวียดนามนะแม่มันเป็นควายเนื้อแม่
เออ จ้า แม่นเพิ่นเอาแต่ควายเนื้อไปบัดนี้
ผมคนคนหักควายแม่
เออ ค่ะเขาเจ้าเอาควายเนื้อ
ควายเลี้ยงเด้อพี่น้อง
มาเท่าไรเขาเจ้าก็ซื้อแต่ควายเนื้อบัดนี้เฮาบ่ขายควายเนื้อ
อ๋อ ควายเลี้ยงเฮาก็
ก็เลยหยุดไปก่อนนะจ้ะอืม
ควายเลี้ยงแต่ว่าควายสายพัฒนานี่ถ้ามันบ่หนีอีหลีก็
อืม จ้า เพิ่นก็โทรถามว่ามีควายเนื้อบ่ก็เลยว่าบ่มี
ครับ บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเลยบ่มี
เพจผมเบ้าก่อนหักบ่มีควายเนื้อนะครับพี่น้องเฮา
อืม จ้าก็ ก็เลยบ่มีควายเนื้อก็เลยหยุดไปก่อนจ้า
ออกจากเพจผมไปต้องเป็นควายเลี้ยง
ค่ะ
นะครับผมเพราะนั้นอย่ามาถามหาควายเนื้อในเพจผมเด้อพี่น้องเด้อไม่มีนะครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ อ่า
แต่ว่าพี่น้องเอาไปผมบ่ฮู้ผมบ่รับรู้นะครับผมแต่ว่าในเพจผมไม่มีควายเนื้อเนาะแม่เนาะ
ก็เลยว่าบ่มีดอกควายเนื้อจ้า จ้า ค่ะแม่นค่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าคันมีควายเนื้อฮัลโหลคันมีควายเนื้อก็สิไปเอาก็เลยว่าฉันบ่มีควายเนื้อก็เลยหยุดไว้ก่อน
มื้อนี้กับ มื้อ มื้อนี้มายามว่าที่แม่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
เนาะ ล่องกล้องล่องไม้
ค่ะ
นะครับพี่น้องกะแฟนเพจถามมาหลาย
ค่ะ
แม่ดวงตาไปไส
<laughs> พอดีเขาเจ้ามาถามควายเนื้อล่ะก็เลยหยุด
ตั้ง ตั้งแต่เพจแม่บ่ลงตั้งแต่คอกแม่บ่ลงนี่เพจผมนี่มัน
บ่อยากขายควายเนื้อ ค่ะ <laughs>
เหี่ยวแห้งอีหลีต้องมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
จริงๆแม่ดวงตามีควายหลาย
มาเด้อจ้ะเด้อ หลายอยู่จ้า
อันเอามาโชว์มื้อนี้เนี่ยคือส่วนหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ยังเต็มคอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะมีอยู่ค่ะมีคือเก่า
อยู่ไสพิกัด
บ้านม่วงหมู่สิบห้าตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดศูนย์เก้าเก้า
นั่นล่ะพี่น้องเบอร์
ตั้งอยู่หมู่สิบห้าค่ะ
เบอร์แม่เฒ่าผมเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเอาครับผมสวัสดีครับ
<laughs> เออ สวัสดีค่ะ